สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับมดรถบ้านๆนะครับ วันนี้ก็เอ่อ หาอะไรดีๆมาให้เพื่อนดูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กันที่เอ่ออู่ของ ซุ้มหม้อเอ่อหม้อข้าวจูนเนอร์นะโอเค ก็พอดีเดินทางมาพอดีน้องน้องออฟเนี่ยเจ้าของอู่เนี่ยก็โทรบอกว่าพอดีมีรถอ่าจะมาประกอบเครื่องให้ดูนะครับ รายละเอียดเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างว่าทำอะไรมั่งกับเครื่องตัวนี้นะครับของของเจ้า GPX Drone นะ รู้สึกจะเป็นตัวสองวาล์วหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปถามน้องออฟกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวยังไงก็พาเข้าไปดูเลยกว่า เพื่อจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับไปตามมาตามมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับออฟ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เป็นไงบ้างเห็นบอกพี่ว่ามีอะไรดีๆ เด็ดๆให้ดู
นี่เลยครับ
อ่ะไหนมาดูกันหน่อย
ประกอบชุดทากาวครับ ชุดทากาว
อ่า
ลูกห้าเก้า
ลูก
แคมฝาไม่ชักครับ
อ่า
คันนี้แล้วก็มีลิ้น นี่
อ่าไหนขอดูหน่อย
มีลิ้น
อ่าอันนี้ลิ้นทำแล้วเรียบร้อย
ลิ้นใหม่ๆเลยเพิ่งทำมาครับ ใช่ มีลิ้น
ขอดูใกล้ๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไม่เห็นอ่านี่นะครับใหม่ๆเลยนะครับล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม เดี๋ยวแล้วก็มี มีลูกครับ ลูกห้าเก้าลูกเป็น แอล เอช เค ครับ แล้วก็มีฝาแยงพอร์ต นี่ ฝางานเนียนๆครับ แยงมา นี่ไอเสีย
น่าจะพอเห็นหน่อยนะครับมันมันมืดมันมองไม่เห็นอยู่แล้วแหละไม่เป็นไรหรอกเนาะอ่า
ใช่ครับข้างในมันมันเป็นไอเสียมันดำอยู่แล้วครับ
โอเคใช่ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันถึงเรื่องรายละเอียดว่ารถคันนี้ที่มาที่ไปยังไงถึงต้องมาทำอะไรยังไงอ่ะ ตอนนี้ก็อ่ะเดี๋ยวถามไปเรื่อยๆกันตอนนี้ก็ออฟก็ทำไปเรื่อยๆด้วยแล้วกันอ่ะที่มาที่ไปของคันนี้เพราะอะไรต้องทำ
ได้ได้ คือเขา
ขยายลูกหรืออะไรยังไง
เดี๋ยวเขาไปทำลูกมาครับคันนี้เขาไปทำหกเอ็ดมา
อ่า
นี่ลูกเก่าเขา
อ่าลูกเดิมอ่า
หกสิบเอ็ดมิลนี่
นี่นะครับลูกเดิม
เดี๋ยวผมเอาเวอร์เนี่ยว่า
เดี๋ยว ผมนั่งคุยกับออฟดีกว่า เราอยู่กันแบบบ้านๆเนาะรายการเรา
อ่า ได้
ร้านอ่ะไหนดู
นี่ครับหกหกสิบเอ็ดมิล
อ่าเพื่อนๆเห็นนะครับ
ใช่แล้วทีนี้ซึ่งทีนี้เขาไปทำมาแล้ววันนั้นอ่ะรถเขาบอกรถเขาวิ่งไม่ได้ครับเขาก็เลยจะ
อ่า วิ่งไม่ได้นี่คือวิ่งไม่ได้เลยหรือว่าวิ่งได้เท่าไหร่หรือว่าไง
เขาบอกว่ามันวิ่งได้แค่ไม่เกินมันวิ่งไม่เกินร้อยยี่ลูกหกเอ็ดเนี่ย ใช่แล้ว
ลูกหกเอ็ดวิ่งไม่เกินร้อยยี่
ใช่แล้วเขาเอามาจะลองแบบเขาคิดว่าเป็นที่ชามอะไรอย่างนี้เขาก็เลยมาลองวิ่งกับรถผมคันเทาคันนู้น
อ่า อ่า
ใช่ครับแล้วทีนี้เขาโดนโดนรถผม เขาโดนรถผมแซง เขาก็เลยว่า ถามผมว่ารถผมทำอะไรผมก็บอกว่ารถผมอะลูกห้าแปดครับใช่ลูกห้าแปดแคมฝาเหมือนกัน แล้วทีนี้ผมก็เลยแนะนำเขาบอกว่าให้แกะออกมาดูดีกว่าเครื่องอ่ะพี่ว่าข้างในเป็นยังไงใช่ครับ แล้วซึ่งข้างในพอแกะออกมาก็คือมีแค่ลูกอย่างเดียว pot เดิมทุกอย่างเดิมแคมเดิมครับ
อ๋อ
ใช่ครับลูกหกสิบเอ็ดครับ
ก็แปลว่าฝาเฝอไม่ทำอะไรเลย
ซึ่งเขาใช้แคมเดิม ใช่ครับฝาเป็นฝาเดิมเดิมเลยไม่ทำอะไรมาเลยครับ
ไม่คงไม่เกาอะไรเลย
อ๋อ
ใช่เกาก็ไม่เกามาไม่แทงฝาไม่วัดฟักเบ้าวัดซีซีก็ไม่ทำมาไม่ทำอะไรมาเลยครับฝาเดิมเดิมโรงงานเลยครับ
อ่า
ใช่ครับซึ่งแคมก็เป็นแคมเดิมรถมันคลายไม่ทันอยู่แล้วครับลูกหกสิบเอ็ดใช่มันอันตรายด้วยครับขับขับไปเสี่ยงที่ลูกจะพังครับรถลูกลูกแตกครับเพราะกำลังอัดมันเยอะครับ
อืม โอ้
ใช่ครับลิ้นก็เป็นลิ้นเดิมนะก่อนมาเขาเป็นลิ้นเดิมใช่ครับหัวฉีดก็เป็นหัวฉีดหัวฉีดเดิมซึ่งคันนี้ก็
มีมี มีมีแต่งแบบว่าตามสเต็ปไหมข้อหัวฉีด มีไหมอ่าเห็นอยู่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่
อ่ามีมีมีครับนี่ครับ
นี่ข้อหัวฉีด
ซึ่งอันนี้ก็คือทิ้งครับไม่ได้ใช้แล้ว
ประโยชน์เอาผมถามจริงใส่แล้วมีประโยชน์ไหมข้อหัวฉีด
ผมก็ไม่รู้นะแต่ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยใช้นะพี่ใช่ครับเพราะส่วนตัวผมใช้หัวฉีด Honda กันครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมจะแปลงร้านผมจะแปลงเป็นหัวฉีด
อ่า
Honda หมดครับเพื่อว่าว่า เหตุผลที่แปลงก็เพราะว่าถ้าเราวันหนึ่งไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับแล้วรถเกิดหัวฉีดพังอย่างเงี้ยครับต่างจังหวัดอ่ะซึ่งรถอะไหล่รถรุ่นเนี้ยเขาหาเบิกกันไม่ได้ครับ มันหาเบิกได้ยากครับพี่เพราะว่าหัวฉีดก็ไม่มีร้านไหนที่จะมีสต็อกครับเพราะหัวฉีดมันเป็นเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมหยิบให้ดู
ได้ก็รอรอรอนาน
นะ เพราะถ้าถ้าเพื่อนๆจำได้คลิปที่แล้วออฟจะบอกแล้วว่ารถออฟจะเปลี่ยนเป็นหัวฉีดของ
นี่ครับ
Honda แล้วอ่า
ใช่ครับหัวฉีดเดิมมันจะเป็นประมาณนี้ครับ
นะ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ นี่ มาแกะกันเรียวๆเลยนี่
นี่ครับหัวฉีดเดิมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
อ่า เดิมๆ
ซึ่งมันเทียบกับรถรุ่นอื่นมัน ไม่ค่อยมีของครับผมก็เลยตัดปัญหาว่าเปลี่ยนเป็นหัวฉีด Honda ดีกว่า
ให้ดูนะครับ อันนี้คือเดิมๆของ GPX Drone อ่า
GPX Drone ใช่ครับผม
ของโดรนนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ
ซึ่ง ใช่ครับ
อ่า ดูนะครับ ถ้าถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้ โอ้แต่เสียดายไม่มี Honda ให้ดูเนอะ จะได้อ่ามีไหม
มีมีมี มีมีครับ
อ่า มาเทียบไปดูหน่อย เผื่อร้านไหนเขาบอกว่าเดี๋ยวผมอัปเกรดให้เปลี่ยนหัวฉีดให้ แล้ว
นี่นี่
แล้ว
ลงมาเลย
เปิดมา
นี่ครับ
นี่อ่า
เป็นหัวฉีด Honda ซึ่ง
อันนี้หัวฉีด Honda นะครับ
ไม่ใช่ว่ามันใส่ได้เลยด้วยนะครับต้องแปลงนะครับต้องแปลง
อ่าต้องแปลง เดี๋ยวเดี๋ยวขอของเดิมมาเทียบเทียบในมือให้ดูหน่อย
ได้
เผื่อเดี๋ยวเพื่อนที่บอกว่า
ดูหน้าตาไว้ครับ
อ่า บอกว่าช่างเปลี่ยนหัวฉีด Honda มาให้ นี่นะครับ ไซส์ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ อ่า แล้วอย่างที่น้องออฟบอกนะครับ ก็คือว่า ไม่ได้ว่าจะถอดสับเปลี่ยนได้เลยนะ มันต้องแปลงเนาะ เนี่ยมันมีเรื่องของอ่าพวกสายไฟอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ครับต้องแปลง
ในการควบคุมนะ พวกนี้อ่าต้องดู
ใช่ครับมันต้องแปลง
อ่า โอเค ขอบคุณครับ มา เดี๋ยวส่วนต่อมา
นี่พอแปลงแล้วมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับใส่เข้าไปอย่างนี้
อ่าเนี่ยเราแปลงมาอ่าเห็นไหม แล้วคันนี้ทำหัวฉีด Honda เลยไหม
เรียบใช่ครับคันนี้เป็นหัวทำหัวฉีดฮอนด้าเรียบร้อยครับผม
อ๋อเรียบร้อยแล้วอ่าเห็นไหม มา มาหาหม้อข้าวต้องได้ Honda กลับไปนะครับ ต้องได้หัวฉีด
ใช่ครับ
Honda กลับไปว่างั้นเลย โอเค
อ่าแล้วก็คันนี้ของลูกเล่นก็ มี โมโมปั๊มติ๊กไปครับใช่โมปั๊มติ๊กเพราะว่าของเดิมบาร์มาน้อยมากครับมามาสองบาร์กว่าๆมันน้อยกว่าพวก
อ่าโมปั๊มติ๊กเพิ่ม
รถตลาดทั่วไปพวก พี ซี อง พี ซี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยครับมันน้อยกว่ามากครับเพราะ พี ซี เอ็กซ์ เขามากันก็สามบาร์สามบาร์ครับ ใช่แล้วก็โม รุ่นเนี้ยยังไม่ค่อยมียังไม่มีคนทำหม้อน้ำมีเนียมขึ้นมาซึ่งผมอะกำลังจะทำแหละแต่ว่ายังไม่มีเวลาครับผมก็เลยตัดปัญหาว่าผมก็เลยโมระบบน้ำแทนใช่ทำให้มันวนเลยแบบไม่ต้องรอไม่ต้องรอมันร้อนเหมือนพวก
อ่า
พี ซี เอ็กซ์อะไรเงี้ยครับที่เขาวนวน
ไม่ต้องรอองศา
ก็พูดง่ายๆเอาเซนเซอร์ออกใช่ไหม
ที่เขาโมวาล์วน้ำกัน อ่าเอาวาล์วน้ำใช่ครับ
หลักการเหมือนเอาเซนเซอร์ออกอ่า
ใช่ใช่ไม่ต้อง
อ่าประมาณนั้นครับ
อ่า
รอองศาได้
อ่าโอเค
เพื่อที่จะไม่ต้องรอองศาที่มันแบบว่าเพราะว่าของเดิมรุ่นนี้มันเปิดอยู่ประมาณแปดสิบกว่าองศาแปดสิบสองประมาณนั้นครับถึงวาล์วถึงจะเปิดเพื่อให้น้ำวนเข้าไปเลี้ยงในวนเข้าไปสับน้ำในเสื้อออกมาครับใช่ครับ
อ่า
ผมก็เลยตามปัญหาว่าทำยิงตรงดีกว่าครับไม่ต้องรอร้อนสตาร์ทปุ๊บน้ำวนเลย มันจะช่วยให้เรื่องความร้อนหายกว่าครับเพราะว่าคันนี้รถคันนี้เขาเน้นใช้งานออกทริปด้วยครับก็เลยเลือกแบบนี้ให้เขาดีกว่าครับ
อ๋อ อ่าโอเค ก็คือจริงๆอ่ะหลักการหลักหลักการเนี้ยอ่าเพื่อนๆผมผมพูดนิดนึงแล้วกันก็คือหลักการเนี้ยจริงๆ เอ่อพวกรถแข่งอ่ะจริงๆอ่ะเขาใช้เอาตามหลักนะจริงๆอ่ะรถแข่งเขาใช้เพราะว่ารถเขารอบสูงตลอดเวลาความร้อนมันสูงตลอดเวลาเออเขาจะเขาจะไม่มีระบบกักน้ำเย็นก่อนแล้วค่อยระบายค่อยเหมือนเดนเดนตามระบบเขาอะครับก็คือจะใช้น้ำวนไปเลย
ใช่ แช่อย่างเดียว
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ก็ คันนี้ก็น่าจะอ่าถ้าวิ่งออกทริปยาวๆก็น่าจะสบายๆนะครับอ่า
ใช่ครับสบายครับก็คันเทาผมก็ทำไปที่ไปทริปนครนายกล่าสุดก็ความร้อนก็ไม่เป็นไรครับ
เอาอยู่เอาอยู่
ไม่เป็นไร
แช่แช่ทั้งทางอะพี่ร้อยสามบวกตลอดครับ
นะ
เล่นทั้งทางกับพวกกันเอง
นะ
ใช่ครับก็โมก็เลยโมว่าโมดีกว่าคันไหนที่ทำเครื่องมาก็คันไหนที่ทำเครื่องก็เดี๋ยวโมดีกว่า
แล้ววันนี้คันนี้ พร้อมสตาร์ทให้เพื่อนๆฟังเลยไหม
ได้ฟังแน่นอนครับคันนี้เดี๋ยวผมประกอบสตาร์ทเบิ้ลให้ดูเลยครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงรถจะวิ่งแบบไหนเดี๋ยววันนี้ได้ชมครับแต่เรื่องความเร็ว
อ่าโอเค ได้ได้ครับ
top speed เดี๋ยว ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะต้องรถต้อง run-in ก่อนครับเดี๋ยวเรื่อง
ใช่
top speed เดี๋ยว
อีพีหน้า
เดี๋ยวผมกลับมาให้อีกรอบเอาอย่างนี้ไป
ติดติดตามใช่ติดตามไว้ดีกว่า
อ่า
ได้ติดตามไว้ครับ
ถ้าถ้าผมไม่ได้กลับมายังไงออฟเขาจะมีเอ่อเพจ Facebook ของเขาแล้วเดี๋ยวเขาโพสต์ลงในเพจ Facebook เขาก็ได้อ่านะครับอ่า
จ้าติดตามที่หน้า Facebook ผมได้ครับผม ใช่ครับ
ก็ตามตามที่รู้กันครับก็เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนเบื้องต้นคือตอนนี้ช่างประกอบอยู่แล้ว
นี่
อ่าอะไรนะช่วงนี้โควิดไม่อยากให้นั่งใกล้กันมากอ่าก็
ใช่ใช่
แต่ที่นี่ฉีดวัคซีนครบหมดแล้วครับตรวจ
เดี๋ยว อ่า
เอ ที เค ทุกอาทิตย์ครับ
<laughs> เดี๋ยวผมปล่อยให้น้องออฟนั่งประกอบไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวผมก็นั่งดูแต่เดี๋ยวถ้ามีอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยอ่าเดี๋ยวน้องออฟเขาก็จะเรียกให้ผมเข้ามา insert ตามจุดแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ได้ครับผม
ก็โดยรวมก็คือชุดเนี้ยเดี๋ยวผมมั่นใจเลย ราคายังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวให้น้องออฟประกอบทำอะไรเสร็จเบ็ดเสร็จเลยดีกว่าจะได้เคาะตัวเลขได้
อ่า
เน้นๆไปเลยว่า ใช้เงินใช้งบเท่าไหร่จบเอางี้ดีกว่า
เรื่องราคาเรื่องราคานี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเลยก็ได้ครับ
อ่าพูดเลยอ่ะ
เรื่องราคาผมตีไว้คือขั้นต่ำอ่ะประมาณถ้ามารถแบบว่าต้องดูอยู่ที่ของของลูกค้าอีกครับว่ามาแล้วอ่ะมีอะไรมาบ้างไม่มีอะไรบ้างอะไรที่ต้องใช้ผมก็จะแจ้งให้แต่ถ้าถามว่าทำในสเต็ป
เป็นศูนย์เลยสมมุติว่ารถผมเดิมๆมาเลย
ถ้ามาจากศูนย์เดิมๆเลยใช่ไหมครับไม่มีท่อใช่ไหมก็ต้องทำท่อต้องมีท่อก่อนเลยหนึ่งลิ้นเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับเก็บไว้ที่หลังได้แต่ว่าจุดสำคัญก็คือที่ต้องมีนะท่อลูก
อ่า อ่า
แคมฝาฉีด ห้าอย่างนี้ครับที่ต้องไล่นะที่ต้องแบบสำคัญสำคัญนะครับ
ก็เอาจริงๆมาหาน้องออฟอะจบหมดอะอ่าผมว่างั้นอะอ่า
ใช่ครับ หรือถ้าถ้าลูกไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ถ้าไล่แบบว่าเป็นพวกน้ำมันเก้าสิบห้าอะไรเงี้ยครับก็ใส่หัวฉีดเดิมได้ครับแต่อันนี้คือเขาไล่ อี แปดห้า ครับผมร้านผมจะไล่อี
อ๋อเขาไล่อีแปดห้าด้วยอ๋อ
แปดห้ากันใช่ครับผม คือร้านผมจะไล่ อี แปดห้า ก็เลยทำหัวฉีด Honda ดีกว่าครับเพราะว่ายุคนี้ก็น้ำมันแพงด้วยครับไม่ไหวจริงๆพี่
แพงแพงทุกอย่างครับยกเว้นเงินยกเว้นเงินเดือนเงินเดือน
ยกเว้นเงินเดือน ยกเว้นค่าแรงครับ
เออค่าแรงไม่แพงไม่ขึ้นเลย
ใช่ครับผม
ขึ้นทุกอย่างโอเคงั้นเดี๋ยวผมปล่อยให้น้องออฟนั่งประกอบไปแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวน้องออฟเขาเรียกมาผมมาอินเสิร์ตให้เพื่อนๆดู
ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนติดเครื่องเลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
อ่าได้โอเคครับ
ครับผม
งั้นก็ขอบคุณครับเดี๋ยว อ่านี่ระหว่างนี้นะครับที่ประกอบอยู่นี่ข้อสังเกตนะครับ เออฝั่งหนึ่ง นะมันจะมีตัวเขาเรียกแผ่นอะไรนะ ไอ
มันเป็นแผ่นแผ่นเหมือนทำเป็นใช้เหมือนเป็นแหวนนะครับตรงนี้มันจะมีข้างในด้านในมันจะมีเสาเลี้ยงน้ำมันอยู่ครับ
อ่า อ่าใช่เนี่ย
น้ำมันมันจะออกมาทางช่องข้างๆตรงนี้ครับ
ก็ ก็คืออันนี้คือเครื่อง เครื่องของอ่าตัวโดรนเองเนี่ยอ่าเป็นสไตล์แบบนี้นะครับก็ดูว่าการประกอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เผื่อเพื่อนๆอยากรื้อทำเองอะไรครับ
ใช่ จะได้รู้ว่าอะไรตรงไหนมันอยู่อยู่ยังไงคือ ให้ผมมานั่งถ่ายตั้งแต่ตอนน้องออฟรื้อก็คงจะยากอะ่ะ <laughs> เพราะเวลาอาจจะไม่ตรงกัน นะครับพอดีบางทีลูกค้าเข้ามาแล้วก็ นะรถมาแล้วก็บางทีมันต้องรีบทำหน่อย
ลูกค้าคือพระเจ้าครับพี่
นี่ครับเสาเสาเสื้อก็อัด
อ่าโอเค
อัดเป็นกากบาทครับ เพื่อที่จะให้มันเข้าได้พร้อมกันครับ ไขเข้าทีละสองสามเกลียวครับ แล้วก็ไขข้างเสื้อ
อ่านี่ครับ
แล้วก็ค่อยๆมาย้ำต่อครับ
ครับเห็นไหม คือจริงๆจะเรียกว่า เอ่ออย่าเรียกว่าเป็นเทคนิคดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานในการ ในวิธีการไขดีกว่าใช่ไหม
อ่าใช่ครับแต่
อ่า
ถ้าส่วนตัวผมแล้วถ้าถามผมอย่างนี้ก็มันก็ถามว่าถูกไหมมันก็ไม่ถูกหรอกครับพี่เพราะว่าถ้าที่ถูกต้องจริงๆคือเขาจะต้องใช้พวกประแจปอนครับ
อ่าใช่
แต่ซึ่งผมเป็นอู่บ้านๆอย่างเงี้ยพี่ เรียนมาน้อยด้วยครับใช้ประแจปอนไม่ค่อยเป็นครับ ตอนเรียนไม่ตั้งใจครับ
จะ เพราะว่าจริงๆทุกทุกจุดของน็อตนะครับเขาจะมีอ่า
เป็นค่าปอนใช่ครับเป็นค่าปอนว่าตัวนี้ไขเท่าไหร่
กำลังปอนอ่าค่าปอนหมดนะครับจริงๆแล้วอ่าใช่
แต่เราก็ไขพอแค่ให้มันอยู่ครับให้มันแน่น
ภาษาช่างเขาเรียกตึงมือให้มันตึงมือ
ใช่ครับให้มันตึงมือหน่อย
อ่าให้มันตึงมือหน่อย เอออันนี้สำคัญเลยนี่ที่น้องออฟทำอยู่มี mark ไหม
มีครับมีครับต้องมีมาครับ
อ่านี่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 อ่ะ ตามตาม step เลย
อ่านี่ครับมาร์คมาร์คโดนจะ
เออโซ่ครับต้องอ่าของ mark โดนอยู่ตรงไหนครับดูยังไงครับ mark โดน
อ่าฝั่งผมผมผมไม่ได้รื้อฝั่งหม้อน้ำครับเพราะผมไม่ค่อยชอบผมก็จะดู
อ่า
mark ถ้ารุ่นบางรุ่นรุ่นไหนเขาจะมี mark ปลายข้อเหวี่ยงครับนี่สังเกตดูครับมันจะเป็นเหมือนรอยบากๆอยู่ครับ
อ่า
ให้ให้ให้เขาให้ตั้งมาให้ตรงหน้ารถตรงช่วงนี้ที่สุดครับตรงเหล็กตัวนี้ครับ
อ่าครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วตัวโซ่ก็จะตรง
ตัวโซ่ก็จะมีขีดครับขีดจะขนานขนานฝาครับแล้วก็จุดตรงนี้จะต้องอยู่ให้ตรงหัวน็อตล็อกล็อกแคมครับ
อ่าอ่าจะมีขีดบอกนะอ่า อ่าดูดูครับ ตามนี้นะครับเพื่อนๆอ่ามันดีตรงที่ว่ามันมีเส้นอ่านะครับ
อ่าใช่ครับ
เส้นมันจะต้องขนานกับตัวเสื้อ
ถูกต้องครับผม
นะครับอ่า ก็จะใส่ได้อันเนี้ยคือเวลาประกอบเครื่อง mark อ่ะสำคัญสุด
ใช่ครับไม่ mark mark ผิดสตาร์ทไม่ติดครับถ้าหนักๆก็ หนักๆก็อาจจะสตาร์ทผิดจังหวะผิดวาล์วเปิดผิดจังหวะครับ
อ่า
ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดก็คืออาจจะวาล์วชนลูกวาล์วอาจจะชนจนมันคดอะไรอย่างเงี้ยจนมีมีผลครับมีผล
นี่มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่
มองข้ามไม่ได้ครับมองข้ามไม่ได้จุดนี้อันตรายมากครับ
ไม่ควรอ่า ไม่ควรพลาดนะครับอ่าใช่อันตรายมากครับเรื่อง mark เพราะว่ามันมีผลไปถึงเรื่องของแบบ อ่าการสตาร์ทแม้แต่แม้แต่เริ่มสตาร์ทอ่ะอ้าวอย่างนี้ดีกว่า mark ผิดอ่ะ mark ผิดชีวิตเปลี่ยน
ใช่ครับ mark ผิดชีวิตเปลี่ยนยกเครื่องลงอีกรอบเลยนะครับ เพราะรุ่นนี้ทำในรถยากมากครับพวกรถออโต้เนี่ยครับ
ดีไซน์เขาไม่ได้เหมือน รถอย่างอื่นเนาะไม่เหมือนรถพวกรถโซ่เนาะ
ใช่ครับ
รถโซ่มันทำในเครื่องได้ไม่ต้องยกลง
ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ
อ่าโอเคนะครับ
ปิดฝา แล้วก่อนเราปิดก็เดี๋ยวเช็ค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 เออเอ่อ ลองหมุนดูสักรอบสองรอบก่อนครับว่ามีเสียงมีอะไรชนไหม
อ่า อ่า
ก่อนจะเอาขึ้นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบครับ เนี่ยเวลาหมุนก็หมุนเดินหน้าครับ
อ่าดูครับนี่เห็นไหม ตอนนี้น้องออฟเขาก็เช็คนะครับว่า มีเสียงอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ
โอเคครับไม่มี
อ่าโอเค
ก็ตั้งให้ตรงครับ
อ่า
แล้วก็ เช็คเช็ควาล์วครับ ซึ่งคันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วแหละ วาล์ว ก็เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จ
ก็
ปิดฝาเตรียมตัวยกขึ้นเครื่องครับ อึดใจเดียวได้ฟังเสียงครับ
เหมือนง่ายเนาะแต่จริงๆกว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้ก็
เครื่องผมแตกไปตัวนึงครับ กว่าจะโดนผมจะเป็นขนาดนี้ผมก็
นะครับ
สาหัสครับ หมดไปเยอะเหมือนกันเครื่องระเบิดไปตัวนึง เพราะว่าก้านไม่ทนก้านก้านมันล้าครับคันนั้น
อันนั้นก้านเดิมไหมหรือว่าเป็นก้านอ๋อก้านเดิมเหมือนกันโอเค
ก้านเดิมเหมือนกันครับ ใช่ครับ ผมยังงงเลยนะบางคันบางคันก้านเดิมรับอยู่บางคันก้านเดิมก็รับไม่อยู่ คือรุ่นนี้เอาแน่นอนไม่ค่อยได้ครับ อันตรายครับ
มา ผมจะบอกยังไงดีมาตรฐาน คิว ซี แต่ละคันออกที่ออกมาจากโรงงานนี่
ขนาดออกศูนย์บางคันวิ่งร้อยสามสิบบางคันวิ่งร้อยเดียวบางคันวิ่งร้อยสิบก็มีครับมีให้เห็นเหมือนกันรถรุ่นนี้อะไรที่ไม่เคยเห็นในรถรุ่นอื่นๆเนี่ยรุ่นนี้มีให้ดูหมด
ก็ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ ให้น้องออฟประกอบจนเสร็จแล้วครับตอนนี้นี่นะครับกำลังลองเบิ้ลเครื่องกันอยู่นะครับก็คือสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้ว คืออยู่ใกล้ๆไม่ได้ครับตอนนี้เสียงแทบไม่ได้ยินแล้วครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงใกล้ดูครับไป นี่ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วครับก็มี มีลิ้นนะครับที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวอย่างนี้กว่าเพราะว่าเมื่อกี้รถมันแบตหมดเนาะ
ใช่ใช่
ขอชาร์จแบตไว้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวมานั่งสรุปกับน้องออฟอีกทีว่าอะไหล่ทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วราคาค่าใช้จ่ายถ้าอยากจะสนใจอยากทำจริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับโอเค ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาสรุปงานกับอ่าน้องออฟกันดีกว่าว่าทำอะไรไปบ้างครับ
อ่าคันนี้สรุปงานนะครับ จากของเดิมมาหกสิบเอ็ดมิล ไม่มีส่วนควบไม่มีอะไรมาเลยนะครับ แคมไม่มีลิ้นไม่มีหัวฉีดไม่มีนะครับ ก็คันนี้จบงานเป็นลูกห้าเก้าครับ เปลี่ยนเสื้อใหม่ตัวหนึ่งทำฝาแยง port ครับผม แล้วก็วัดซีซีเบ้าฝา แล้วก็มีลิ้น ลิ้นปากหำสองครับ
อ่า อ่าดูลิ้นนะครับก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า แล้วก็ มีชุดหัวฉีดฮอนด้า
นะครับ
ครับผม แล้วก็โมระบบน้ำโมระบบปั๊มติ๊ก ครับผม ก็คันนี้ก็จะมีเท่านี้ครับ แล้วก็ตอนนี้ไล่เป็นตอนนี้ในถังเขาเติม อี ยี่สิบ มาครับ ก็ยังไม่อยากดูดออกว่ามันมีเยอะก็เดี๋ยวใช้ อี ยี่สิบ run-in ไปก่อน ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวจะไล่เป็น เก้าสิบห้า แทน แล้วก็เดี๋ยวไล่ดูชุดข้างก่อน เพราะว่าชุดข้างอันนี้ไม่ใช่ของสำนักผม เพราะเดี๋ยวต้องไล่ดูก่อนว่าชุดข้างเขาจะวิ่งเป็นยังไง เพราะว่าต้องรอ run-in เสร็จก่อนครับผม ใช่ครับ ก็
แล้วอ่าอย่างอื่นก็ประมาณนี้นะครับเรื่อง
ใช่ครับใช่ อะไรก็จะมีประมาณนี้
เรื่องของราคาบอกได้ไหมหรือว่ามันต้องแล้วแต่คัน
อืม อยู่ที่ของมาดีกว่าครับเพราะแต่ถ้าเริ่ม step เริ่มต้นถ้าลงเครื่องเงี้ยครับ ผมเริ่มทำก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่สักสองพันอย่างเงี้ยครับ ใส่แคมตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ใช่แคมตัวหนึ่งพร้อมใส่ครับผม ก็จะเริ่มประมาณสองพันแต่ถ้าจะขยับลูกก็ เบ็ดเสร็จก็จะอยู่ลูกแคมฝาเนี่ยเบ็ดเสร็จก็สี่พันกว่าบาทเกือบห้าพันประมาณนี้ครับ แล้วแต่รถแล้วแต่คันด้วยครับ ว่ามีของมีอะไรยังไงบ้าง ถ้าสนใจจริงๆ ทักมาคุยกันได้ครับ เดี๋ยวทิ้ง Facebook ไว้ให้ครับผม
อ่าครับ
ได้ครับ
ก็
ทักทักมาคุยกันได้ครับ ทักมาสอบปรึกถาม
ครับ
สอบถามได้ครับ ปรึกษาได้ครับ เรื่องเครื่องเรื่องรถมีปัญหาอะไรเงี้ยครับ ทักทักมาคุยได้ครับ ผมยินดีตอบครับ ถ้าผมรู้นะ ผมจะตอบให้ครับ
อ่า โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะวันนี้นะครับอาจรายละเอียดอาจจะไม่ได้ครบถ้วนอะไรมากเพราะว่าอ่าเดี๋ยวลูกค้าจะมาลองรถพรุ่งนี้
อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่อ่าก็เลยต้องเร่งประกอบหน่อยอะไรตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องไปเดี๋ยวมาคุยกับน้องอ๊อฟส่วนตัวดีกว่าถ้าสนใจจริงๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ยังไงวันนี้เดี๋ยว
ใช่ เดี๋ยวก่อนไปฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าผมว่า
อ่ะ อ่ะฟังเสียงอีกสักทีอ่ะทิ้งท้ายสักทีเพราะแบตมันได้ละ
อ่า มีเสียงความติ๊กดังชัดเลย
นะ เดี๋ยวผมไปฟังใกล้ๆนะ อ่าอ่ะพอประมาณแล้วกันพอประมาณแล้วกัน
ผมก็จะประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคผมขอดับก่อนเสียงดัง
โอเคครับผมก็ก็จะประมาณประมาณนี้ครับ
อ่านี่
ขับสนุกสนุกครับ บิดติดมือคันนี้ผมรับประกันเลย งานแก้เอาอยู่แน่นอนครับ สเต็ปนี้ไม่เขินผมบอกเลยออกทริป เฉพาะวิ่งกับโดรนด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ไปวิ่งกับรุ่นอื่นนะ สู้ลำบากครับ รถตลาดเขาแรงกว่า ของก็ดีกว่าครับรุ่นนี้ของบางอย่างมันสู้รถตลาดไม่ได้จริงๆเราต้องยอมรับครับ
ก็พูดง่ายว่าของเล่นจุกจิกอะลูกจุกจิกอะอ่าลูกจุกจิกอะใช่
อ่าใช่ครับผมลูกจุกจิกเขาเขาฝั่งนู้นเขาจะเยอะกว่าฝั่งเราจะ ลูกจุกจิกมันน้อยอะครับมันไม่ค่อยมีของให้เล่นตอนนี้มันก็ ผมก็พยายามพัฒนาของเล่นออกมาเยอะๆอยู่ครับกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็มีของที่จะทำหลายอย่างครับก็มีพวกสายพงสายพานของ service แล้วก็พวกอาจจะเป็นพวกหม้อน้ำมีเนียมเพราะว่ารุ่นนี้มันชอบมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับก็จะเปลี่ยนพวกชุดหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำปีเนียม ใช่ครับก็จะเปลี่ยนเป็นชุดพวกหม้อน้ำปีเนียมผมว่า น่าจะแก้ปัญหาได้ดีครับเพราะว่า บางคนไม่ได้ใส่ยกยกพักเท้าอย่างเงี้ยครับก็มันจะมีไอร้อนออกมาครับมันมัน
อ่าคนซ้อนก็เดือดร้อนไป
ใช่ครับ คนซ้อนเดือดร้อนแน่นอนครับมันร้อนจริงๆครับ ยิ่งถ้าผู้บังคับบัญชานั่งด้วยนี่ไม่ต้องคุยกันเลยครับเดี๋ยวมีสิทธิ์ได้ขายรถแน่นอนครับเพราะมันร้อนครับ มันร้อนจริงๆครับยิ่งออกทางไกลยิ่งร้อนมากครับ ร้อนเหมือนตัวพันเลยพี่นั่งโอ้โหพัดลมมันเป่าหม้อน้ำออกเงี้ยครับมันออกขาพอดีเลยมันลงขาพอดีเต็มๆเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าคนคนซ้อนที่เคยพาซ้อนของผมก็บ่นเหมือนกันบอกร้อนมากร้อนจนแบบต้องยกเท้าขึ้นอ่ะไม่ไหวครับ
ใช่ครับ
ยิ่งประเทศไทยอากาศร้อนๆด้วยครับเนี่ยเดี๋ยวยิ่งไปกันใหญ่เลยวายป่วงแน่นอนนะครับ
ใช่ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ
ครับก็ เดี๋ยวยังไงก็รายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้แล้วกันนะน้องออฟนะอ่าเหมือนเดิมนะเบอร์โทรเบอร์โทร
ได้ ได้ครับ
Facebook นะ
ครับผม
สนใจอะไรก็มาติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องออฟปิดรายการให้เราเลยนะครับ
ได้ครับผมนั้นฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกด
ก็
subscribe ช่องพี่ผมด้วยนะครับ
ครับช่องรถบ้านๆนะครับอย่าลืมนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับก็ตามนั้นนะครับสำหรับวันนี้น้องออฟฝาก
ได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไลน์ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ